สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกันต่อ ซึ่งเป็นพิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรี ลักษณะของพระก็คือเป็นพิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวงปู่ศรีซึ่งจะมาเปรียบเทียบกันว่า องค์นี้เป็นด้านหลังมียันตากงจักรด้านองค์นี้ไม่มียันตากงจักรเราจะมาเปรียบเทียบพิมพ์กันดูว่า ลักษณะของพิมพ์หรืออะไรต่างๆว่าเป็นยังไง ส่วนด้านหลังยันนี้ผมต้องออกตัวก่อนว่าตอนนี้ผมไม่ชำนาญแต่ดูๆแล้วมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกับ ที่เคยพูดไปแล้วแหละแต่เรามาดู ด้านพระพิมพ์พระเหมือนกันไหมอย่างนี้เป็นพิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแก เรามาดูพิมพ์กัน ลักษณะของพิมพ์ก็คือ เรามาดูพิมพ์ จุดสังเกตผมจะมองในแง่ว่าเปรียบเทียบให้ดูแค่จุดนี้ผมดูจุดนี้เป็นหลักก็คือ อย่างอื่นก็หาเอาเองเพราะส่วนมากก็คือจะใกล้เคียงกันนั่นแหละ เป็นพระของหลวงปู่ ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวงปู่ศรีวัดสะแกอย่างนี้ลักษณะของพระองค์นี้ ด้านหลังมียันตากงจักรเราดูเรามาศึกษามาขยายดูกัน ลักษณะของพิมพ์องค์นี้ ด้านหลังมียันตากงจักร เรามาดูเรามาขยายลักษณะของพิมพ์ก็ มองนี้ว่า ดู หาจุดสังเกตต่างๆกันเอา ว่าเป็นยังไงผมบอกแต่ว่าลักษณะของ พิมพ์อย่างนี้มีขีดอย่างนี้ส่วนอื่นก็คือส่วนมากก็จะเหมือนกันนั่นแหละแต่ เราดูว่า ยังไงดีกว่าเพราะพระของพระยอดพิมพ์ จุดสังเกตต่างๆก็จะมีบ้างไม่มีบ้างโดยเฉพาะบางครั้ง เป็นพระที่ แช่น้ำชาอย่างนี้จุดสังเกตที่เล็กๆตามซอกตามอะไร อาจจะลบอาจจะ หายไปอย่างนี้ก็เป็นไปได้เราก็ดูหลายๆส่วนประกอบกัน โดยส่วนมากก็คือผมจะดูอย่างนั้นเพราะพิมพ์นี้ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับสุดท้ายผมจะให้ความสำคัญที่ เอกลักษณ์ ในการสร้าง ของพระออกมาอย่างนี้ มองอย่างนี้ว่าพระของหลวงปู่ดู่เป็นพระที่หยอดพิมพ์ออกมาและแม่พิมพ์ก็คือ ถอดพิมพ์มาจาก พระนั่นแหละ การเปลี่ยนแปลงของพระก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเราต้องไล่ต้องอะไรดู จุดสังเกตต่างๆพิมพ์ผมถึงให้ความสำคัญเป็นอันดับสุดท้าย เพราะบางครั้งก็คือพระจะมีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรไปบ้างแต่หลักๆก็คือนี่จุดสังเกตตามที่ผมเคยบอก เราดูรอยตะไบหยาบ ตะไบไม้ หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้งเราก็จะมองเห็น มีตามขอบตามอะไรอย่างนี้ เห็น ได้ง่ายว่าอะไรต่างๆและอีกด้านหลังก็คือ ด้านหลังก็แบบที่เขาพูดกันแบบหน้าน้ำเต้าหู้ หรือปูนซีเมนต์ที่ยังไม่เกลี่ยอย่างนี้ มีฟองอากาศมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่องค์อย่างนี้ เราก็มาดูเรามาศึกษาดูกันรายละเอียดต่างๆองค์นี้เหมือนกันองค์นี้เป็นองค์ที่ยังไม่แช่น้ำชาอย่างนี้ จุดสังเกตต่างๆเราก็จะเห็น เพราะมองอย่างนี้ว่า ดูจุดสังเกตต่างๆที่เกิดขึ้นที่องค์พระ เพราะ พระที่แช่น้ำชาหรือไม่แช่ก็ถือจะหายไปหรืออะไรอย่างนี้แม้กระทั่งเนื้อนี่แหละมองอย่างนี้ว่า เนื้อต้องเหมือนกันเป๊ะๆไหม ผมมองคือไม่เหมือนด้วยพระเป็นพระที่ เรามองอย่างนี้ว่า หยอดพิมพ์ออกมาและแม่พิมพ์ก็คือเป็นพระอย่างนี้ เราก็ดูการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเราก็ต้องไล่ว่า มีเปลี่ยนแปลงจากตรงไหนไปตรงไหนบ้าง มันก็จะไล่ยากก็ด้วย หนึ่งเราเห็นพระครบทุกพิมพ์ไหม ถ้าเราไม่เห็นพระครบทุกพิมพ์เราจะเอาอะไรเป็นหลักเป็นอะไรในการยึด จะเอาหลังตากงจักรเป็นจุดยึดไหมซึ่งหลังตากงจักรก็คือเป็นพระที่ โดยส่วนตัวผมมองก็คือเราจะอุปมาเป็นพระที่ แต้มตากงจักรหลังจากหลวงปู่ละสังขารไปแล้วอย่างนี้เป็นพระที่ให้เช่าจากตู้ของวัดเราจะอุปมาเพราะนั้นแต่มองนี้ว่าเมื่อมีข้อมูล เพิ่มเข้ามาว่ามีการ ทำขึ้นมาตั้งแต่ปี31แล้วอย่างนี้เราก็จะข้ามไป เราจะเป็นอุปมาไปเป็นที่พระที่แจกหลังหลวงปู่ละสังขารไปแล้ว นี่ให้เช่าที่ตู้ของวัดอย่างนี้เราจะไปอุปมาไปอย่างนั้นถึงเอกลักษณ์เราก็มองอย่างนี้ว่า เราดูเอกลักษณ์ในการสร้าง มีการเราก็มองเห็นรอยตะไบรอยตะไบหยาบ ตะไบไม้หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้งเราก็จะเห็นอย่างนี้เราดูอย่างนี้ ลักษณะของหลัง องค์นี้ด้านหลังก็มองนี้ว่าผงเยอะ เยอะกว่าปกติมองนี้ว่าเราดูอย่างนี้ ผงเยอะ ฟองอากาศก็คือจะน้อยหน่อยอย่างนี้มากกว่าเขาเราจะบอกว่าผิดเนื้อไหมถูกพิมพ์แต่ผิดเนื้อ เราจะพูดอย่างนั้นได้ไหมเพราะด้วยพระเป็นพระที่ พูดว่าเวอร์ก็คือ หลวงปู่หยอดทุกวัน มีการแต่งทุกวันมีการเก็บทุกวันอย่างนี้ เมื่อท่านว่างจากภารกิจต่างๆเอามาทำ10 องค์ 20 องค์ 100 องค์หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้ด้วยเวลาของท่านทำทุกวันหยอดทุกวันแต่งทุกวันอย่างนี้โดยภารกิจต่างๆว่างเมื่อไหร่ท่านก็ทำจะให้เนื้อเหมือนกันทุกครั้งเลยไหม และการหยอดพิมพ์หยอดเฉพาะหนุมานเลยไหม เราก็ต้องไปมองอย่างนั้น เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันอย่างนี้เราจะตีเกเลยไหม เราก็ดูเรามาศึกษาพวกเอกลักษณ์ต่างๆอย่างนี้รอยตะไบ หยาบเราก็จะมองเห็นเราดูอย่างนั้นดีกว่า เป็นภาพของหลวงปู่ดูวัดสะแกเรามาดู เปรียบเทียบกันต่างๆนี่ซึ่งถ้าเรามาดูองค์นี้ เป็นองค์ถือว่าค่อนข้างจะหายากอย่างนี้ องค์นี้ ถือว่าค่อนข้างจะหายาก เราดูเรามามองอย่างนี้ว่าเปรียบเทียบกัน ค่อนข้างจะหายากคำว่าหายากก็คือเป็นพระที่ มีแช่น้ำชาและมีรอยจานของหลวงปู่ดูวัดสะแก รอยอย่างนี้ผมดูเป็นรอยจานของหลวงปู่ดูวัดสะแกซึ่งด้านหลังเราก็จะมองเห็น เอกลักษณ์ ของพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกแบบหน้าน้ำเต้าหู้รอยตะไบนี่ รอยตะไบหยาบ ตะไบไม้ชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้งเป็นระเบียบไหมไม่เป็นระเบียบ เราดูเราศึกษาเราจะจำอะไรไหม เหมือนกับพระโรงงานหรืออะไร เราดู มันไม่มีขั้นตอนการผลิตหรืออะไรหลวงปู่ว่างเมื่อไหร่ท่านก็มาทำ องค์นี้อย่างนี้เนื้ออย่างนี้เราดูเราขยายดูส่วนพิมพ์มองในแง่ว่าเส้นที่ผมใช้ดูแต่จุดสังเกตต่างๆองค์นี้ จุดสังเกตต่างๆแทบจะบอกว่า ไม่มีเลย หายากนี่เราเทียบกันกับองค์อื่น เราก็จะเห็นเราจะตีเป็นเกเลยไหม เป็นพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกเนื้ออย่างนี้องค์นี้มองอย่างนี้ว่าสำหรับเนื้อนี้ผมมองคือ เป็นเนื้อที่แก่ผงค่อนข้างเยอะมีผงค่อนข้างเยอะเราดูเราศึกษารายละเอียดต่างๆพระ ของหลวงปู่ดูวัดสะแกเราดูเราศึกษาต่างๆนี่ เหมือนองค์นี้ อย่างนี้เราเห็นเป็นอะไร เป็นดินน้ำมันไหม หรืออะไรต่างๆเราดูเราเปรียบเทียบต่างๆพระของหลวงปู่ดูวัดสะแกเราดู เอกลักษณ์ในการสร้างในการพิมพ์เนื้อผงที่แช่ น้ำชาเราก็จะเห็นผงเหมือนกับอะไรไหม ถ้าดูคร่าวๆก็เหมือนกับปูนซีเมนต์ดำแต่เมื่อดูจริงๆแล้วเป็นเนื้อผงนี่แหละแต่แช่ สีอาจจะคล้ำไป เราก็ดูอย่างนี้ ลักษณะผงต่างๆเอกลักษณ์เราก็จะมองเห็น ถ้าเราดูความคมชัดหรืออะไรต่างๆองค์นี้ก็จะหายไปด้วย เป็นพระที่ แช่น้ำชา น้ำชาก็คือน้ำมนต์นั่นแหละ เราดูเราศึกษามองนี้ว่าเทียบ กัน และมาดูอีกองค์หนึ่ง เป็นองค์นี้ถูนศีลไว้ มองนี้ว่า น่าจะไปจ้างเขาถ่ายรูป เพื่อที่จะมาลงขายอย่างนี้ ก็เป็นมองนี้ว่าเป็นพระที่สวย อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ผมทำตอนนี้ก็คือมองนี้ว่าเราอยากมีตัวตนเป็นพระที่คัดพระที่เก็บออกมา ให้ดูมาให้ศึกษาอย่างนี้ ตรงนี้ เป็นพระที่สวย ลักษณะเนื้อจุดสังเกตต่างๆเราก็ดู คล้ายกันไหมเหมือนกันไหม เป๊ะๆเลยไหม เราก็ดูเราดูจุดสังเกตต่างๆของสององค์นี้ เนื้อด้านหน้าใกล้เคียงกันไหม แต่ถ้าเรามาดูด้านหลังล่ะ องค์นี้มองนี้ว่า ก็สลับแล้วกัน ผงจะแตกต่างกันเยอะแต่เอกลักษณ์เราก็มองเห็นรอยแตกรอยบินเป็นอีกจุดหนึ่งที่เกิดจากการตะไบ การตะไบเราก็มองนี้ว่าตะไบ มองเห็นตะไบหยาบอาจจะ กินเข้าไปเนื้อพระที่ลึกหน่อย นี่เราดู ฟองอากาศต่างๆเนื้อพระหรืออะไรต่างๆถ้าเราดูองค์นี้ ลักษณะของ ด้านหลังแบบฟองเต้าหู้ที่เขาพูดกันไหมหน้าน้ำเต้าหู้ หรือหน้าปูนซีเมนต์มันก็ไม่เหมือนกันเป๊ะๆเพราะอย่างนี้ เราดู เหมือนกันเป๊ะๆไหมถ้าเราเทียบแต่ละองค์แต่ละองค์ มันก็จะไม่เหมือนกันเราก็ดูเราดูส่วนประกอบต่างๆเอกลักษณ์ต่างๆของพระออกมาลักษณะของ พระ เราก็จะเห็นมองเห็นรอยตะไบเป็นตะไบหยาบ ตะไบบุ้งอย่างนี้เราก็จะมองเห็น เราดูเอกลักษณ์ส่วนพิมพ์ก็คือมองในนี้ว่า ใกล้เคียงกันพระอาจจะหยอดไม่พร้อมกันหรืออะไรต่างๆเราก็คิดจินตนาการไปอย่างนั้น โดยประมาณก็คือเราดูเราศึกษาอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มาจากหลวงปู่ศรี เราดูคร่าวๆด้วยพระหลายลักษณะ การดูการศึกษาเรา มองในนี้ว่า พระเนื้อผง จุดสังเกตต่างๆต้องอย่างนั้นอย่างนี้ เป๊ะๆเลยไหมมันก็ไม่เป๊ะเราก็ดูเอามาให้ดูหลายๆองค์ ซึ่ง การดูของเราเราก็มองในนี้ว่า ดูเอกลักษณ์ดูพิมพ์ดูอะไรเป็นส่วนประกอบดูเนื้ออย่างนี้เนื้อ แม้กระทั่งเนื้อนั่นแหละ เหมือนกันไหม โดยผมให้ดูหลายๆองค์ เราจะบอกว่าเนื้อไม่เหมือนเนื้อไม่ใช่เราจะตีเป็นพระเก๊เหมือนกับสมัยก่อนไหม พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่เก๊เลยไหมอย่างนี้เราก็ดูเรา เอาหลายๆมาประกอบกัน เราขยายออกมาเพื่อที่จะพิจารณาองค์นี้ ซึ่งหลายๆองค์ที่ผ่านมาผมก็เคยทำคลิปแล้วแหละแต่มันทำนานแล้วจำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ไม่ได้กลับไปดู อย่างนี้ เรามาดูเรามาขยายพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรี วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษาองค์นี้ด้านหลังมียันแต่ยันก็คือมองนี้ว่า สายตรงเขาจะตีเป็นยันเก๊ไหมพระแท้แต่ยันเก๊นี่ตามบทตามที่ข้อความที่ผมเคยวิจารณ์ให้ดู มองในแง่เป็นการคิดใน มุมมองที่ผมคิด ยันก็ไม่ใช่ยันเก๊หรอกเพราะแรงที่มาก็ถือว่าชัดเจนอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกันว่าเป็นยังไงพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวงปู่ศรีเรามาขยายกันดูกันเพื่อที่จะดูเนื้อขยายดูจุดสังเกต ที่มีบ้างไม่มีบ้างอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาธรรมชาติของพระต่างๆเรามาขยายดูกันให้ใหญ่ๆอย่างนี้พิจารณาละเอียดละเอียดเนื้อพระเป็นยังไง พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาขยายดูกัน องค์นี้ด้านหลังมียันตากงจักรอย่างนี้ลักษณะของเนื้อพระ เราดูเราขยายดูพิมพ์พระเป็นยังไงซึ่งพิมพ์พระก็มองนี้ว่า ต้องเป๊ะๆอย่างที่ผมบอกไหมไม่ใช่เราดูเราพิจารณาพระเนื้อผง พระหยอดพิมพ์และพระที่ใช้แม่พิมพ์มาจากพระ ที่หยอดไปแล้วอย่างนี้การเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไปบ้างเอาองค์ที่หยอดหลายๆครั้งถอดหลายๆครั้งมาเป็นแม่พิมพ์อย่างนี้เราดูเราศึกษา เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแม่พิมพ์แต่ละแม่พิมพ์ ถอดออกมาจาก พระที่หยอดไปครั้งที่เท่าไหร่ เรามาดูเรามาศึกษามาดูรายละเอียดต่างๆ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแกอย่างนี้พิจารณาละเอียดละเอียดดูเนื้อดูธรรมชาติของพระ ว่าเป็นยังไงด้านองค์นี้ ด้านหลังมียันตากงจักร เราดูเราศึกษาซึ่งยันผมก็ดูแปลกๆแต่มองอย่างนี้ว่า ผมดูเป็นยันเก๊ไหมไม่เก๊หรอก เราดูเราศึกษามองอย่างนี้ว่าแต่ผมต้องออกตัวก่อน ยันนี่ผมไม่มีความชำนาญผมไม่ให้แต่ก่อนก็ไม่ให้ราคาเลยอย่างนี้ เราเพียงแต่ดูคร่าวๆชัดไม่ชัดเพราะมันมีหลายองค์ประกอบอยู่แต่องค์นี้ชัด เราก็เอามาดูมาศึกษามองนี้ว่า ดูธรรมชาติดูความเป็นไปได้ในการคิดในการพิจารณาซึ่งการพิจารณาคร่าวๆผมก็ถือว่าละเอียดเลยแหละ ในการพิจารณา ด้านหลังยันที่เป็น กราฟกงจักร ก็พิจารณาวิเคราะห์ให้ดู นี่ก็ไม่ขอวิเคราะห์ซ้ำขอข้ามไป คนไหนยังไม่เคยดูว่า ผมพิจารณายังไงก็ลองกลับไปดู ดูจะเป็นพิมพ์จันลอย จะพูดค่อนข้างละเอียดอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเนื้อหามวลสารเป็นยังไงพิจารณา ละเอียดละเอียดอย่างนี้ ขยายออกมาใหญ่ๆดูให้พิจารณา ว่าเป็นยังไงขยายออกมา พิจารณาละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแก เราพิจารณาทั้งด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้ ความเป็นธรรมชาติเป็นพระมองอย่างนี้ว่าพระที่ไม่ใช้เลย แต่คงแช่น้ำชามา น้ำชาก็คือน้ำมนต์อย่างนี้ แล้วเรามาดูข้างหลัง ข้างหลังขยายออกมาใหญ่ๆธรรมชาติของ เนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ด้านหลังเป็นยังไง การย้อนออกมาเราดูพิจารณาเพราะพระองค์นี้มองอย่างนี้ว่า ถ้าด้านหลังไม่มียันตากงจักร เราดูยังไง พิจารณาดูความเป็นธรรมชาติ ดู มองอย่างนี้ว่าเอกลักษณ์ของพระเนื้อพระเป็นยังไงอย่างนี้ เราดูเราศึกษามองอย่างนี้ว่าทั่วๆไปเพราะพระของ หลวงปู่ดูผมจะให้ความสำคัญที่ เอกลักษณ์เนื้อหามวลสารวาระอายุอย่างนี้ ส่วนพิมพ์ก็คืออันดับสุดท้ายเราดูข้างหลังดูอะไรต่างๆประกอบ มีฟองอากาศฟองอากาศมากน้อยแม้กระทั่งบางคนนี่ดูน้ำหนักด้วย เรามองพระที่หยอดพิมพ์ออกมามีฟองอากาศมากมีอากาศน้อย น้ำหนักก็จะไม่เท่ากัน แม้กระทั่ง การผสม เนื้อหามวลสารอย่างนี้ปูนมาก มวลสารน้อย พระก็จะหนักหรืออะไรอย่างนี้เพราะพระของหลวงปู่ดูมีการผสมพูดเวอร์ก็ หยอดทุกวันผสมทุกวัน ผสมเปียกผสม หมาดอย่างนี้ เราก็ดูเพราะพวกนี้ก็คือตามวันตามอะไรหลวงปู่ท่านว่างภารกิจ ว่างนานก็หยอดได้เยอะว่างน้อยก็หยอดได้น้อยอย่างนี้ เราก็ดูเราก็มองอย่างนี้ว่าการผสมเนื้อการอะไรต่างๆไม่เหมือนกัน เราก็ดูธรรมชาติดูอะไรมาพิจารณาอย่างนี้ มันจะต้องบอกว่าต้องเป๊ะๆเหมือนกันเลยไหม เราดูเราศึกษาคิดต่อไป ใช้ ในแง่หลักวิทยาศาสตร์มาพิจารณา ไม่ได้มองอย่างนี้ว่าใช้ ศรัทธาคนไหนคนไหนพูดถูกต้องหมด มันไม่ใช่เราใช้วิทยาศาสตร์มาพิจารณา มาคิดมาอะไรต่อยอดไป คิดเพิ่มคิดต่อเติมขึ้นไป จะพูดหรือไม่พูดมันก็แล้วแต่เพราะแต่ก่อนอย่างนี้ผมคิดแล้วผมก็ไม่พูด แต่ตอนนี้คิดได้เราก็พูดออกไปคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เพื่อที่ให้เกิดความคิดในการพิจารณาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ขึ้นมาว่าเป็นยังไง เพื่อที่จะให้หลายคนคิด หลายคนพิจารณาไม่ได้เชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง พิจารณาพระของหลวงปู่ดู่ขึ้นมา แล้วมาดูเพื่อที่จะให้หลายๆคนเป็นหลายๆคนคิด พระของหลวงปู่ดู่จะได้เป็นพระยอดนิยม หลายๆคนศึกษา หลายๆคนเป็นอย่างนี้ พระของหลวงปู่ดู่ก็จะเป็นพระยอดนิยมคนเป็นกันเยอะๆไม่ได้ใช่คนใดคนหนึ่งมีความชำนาญ พิเศษกว่าคนอื่นเขา ผมมองคือเราดูเราศึกษาอย่างนี้ รอยตะไบเราก็จะมองเห็นรอยตะไบหยาบ ตะไบไม้หรือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุ้งเราก็จะมองเห็น ถึงแม้จะมีบ้างไม่มีบ้าง เราก็ดูลักษณะขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกขยายออกมาใหญ่ๆดู พิจารณาละเอียดละเอียดอย่างนี้ เราดู อาจจะสั่นหรืออะไรบ้าง แต่เพื่อความไวหรืออะไรเราดูเราศึกษา พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นหนุมานถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวงปู่ศรีวัดสะแกอย่างนี้ นี่ด้านขอบ เราก็จะมองเห็นด้านนี้ก็คือ แทบจะไม่เห็นรอยตะไบหยาบ เราก็มองนี่เป็นธรรมชาติของพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกปิ้นมากแบบขนมครกนะก็ตะไบ ปิ้นน้อยก็อาจจะข้ามหรือตะไบแตะหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้กระบวนการผลิต เราดูเราก็มองในแง่พิจารณา ดูธรรมชาติดูความเป็นไปได้ในการพิจารณาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ด้านข้างเป็นยังไงนี่เราดูเราศึกษา เป็นหนุมาน ถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแกซึ่งพิมพ์นี้ ตามที่ผมสังเกตคือส่วนมากจะแก่ผง จะผสมพระเยอะพระจะเบากว่าปกติ เราดูแต่มองนี้ว่าด้วยพระที่ผ่านมือผมก็น้อย ไม่ได้เยอะเหมือนกับพ่อค้าเขาอย่างนี้ การพิจารณาการพูดอาจจะ แตกต่างกับเขานี่เอกลักษณ์ของพระ ส่วนมากพระยุคเก่าๆเราจะมองเห็นอย่างนี้เนื้อพระเป็นสีชมพูอย่างนี้จะมี โดยเฉพาะพวกลูกอม เราก็จะเห็น เอกลักษณ์ต่างๆของพระ มองอย่างนี้ผมมองคือไม่ใช่ดินน้ำมันหรอก เป็นเนื้อหามวลสารของพระนี่แหละ นี่เราดูเราศึกษาเราพิจารณาดู รายละเอียดของพิมพ์พระหรืออะไรอย่างนี้ เราศึกษาเราพิจารณาว่าเป็นยังไง ดูรายละเอียดของ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีอย่างนี้ นี่เราดูองค์นี้ เราลองมาดูองค์นี้เนื้อพระ องค์นี้ แต่แตกต่างกับเขา พระก็ถือว่า โดยส่วนตัวผมมองคือสวย แต่ด้านหลังก็มองในแง่เนื้อด้านหลังเราจะมองเห็น เราจะมองในแง่ว่าพระเนื้อแบบนี้ ผิดเนื้อไหมเราดู พิมพ์ถูก แต่เนื้อ เยอะกว่าปกติเขาเราจะตีเป็นพระที่ แบบที่ เซียนยุคก่อนเขาพูดกัน พิมพ์ถูกแต่เนื้อผิดเลย เราดูเราศึกษามองในแง่ว่า รายละเอียดต่างๆพระเหมือนกันไหมไม่เหมือน เราดูเราพิจารณา องค์นี้เนื้อผงเยอะกว่าองค์อื่นเขาอย่างนี้แต่มีเอกลักษณ์ของเนื้อของวัดของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เราดู รายละเอียดมองในแง่ว่าต่างๆของเนื้ออย่างนี้ สีชมพูชมพูเราก็จะมองเห็น เนื้อหามวลสารเราจะตีเป็น พิมพ์ใช่แต่เนื้อไม่ใช่ไหมเพราะเนื้อสององค์นี้แตกต่างกันชัดเจนอย่างนี้ เพราะพระเราก็มองในแง่ว่าพิจารณาโดยคิดรอบคอบขึ้นมาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระที่มองในแง่หยอดทุกวันไม่ใช่ หยอดตามวาระหรืออะไรต่างๆการผสมการอะไร เราก็มอง ส่วนมากพระพวกนี้เป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ดู่หลายๆคนก็บอกว่าคนหยอดคน ขัดคนฝนน่ะก็คือหลวงปู่ดู่วัดสะแกเลย เราดูเราพิจารณา การผสมพระการคนเนื้อวาระเดียวกันพิมพ์ครั้งเดียวกันนั่นแหละ การผสมมองนี้ว่า ผสมมันนวลนะหมดผสมมือหรืออะไรคุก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  เนื้ออาจจะไม่เข้ากันอย่างนี้เราก็มองจินตนาการใช้ปัญญามาคิด ไม่ใช่ใช้ศรัทธาคนใดเชื่อพูดเชื่อไปหมดซึ่งพระพวกนี้ ด้านหลังไม่มียันตากงจักรอย่างนี้ส่วนมากตอนนี้จะมีปัญหา มีการพูดกัน คนทำเก๊เป็นคนเก่าที่ใกล้ชิดหลวงปู่ดู เลยทำเนื้อได้เหมือนรู้สูตรในการทำอย่างนี้ พระพวกที่ด้านหลังไม่มียันตากงจักรส่วนมากก็คือจะโดนอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาผมเอาหลายๆองค์ มาให้ดูมาให้คิดมาพิจารณา เราดูมองในแง่ว่า คิดพิจารณาไปว่าเป็นยังไงยังไงนี่เราด้านหลังเนื้อพระอะไรต่างๆไม่เหมือนกัน เราก็พิจารณา ดู ใช้ปัญญามาคิดซึ่งนี่เหมือนองค์นี้ ส่วนมากรอยจานเราจะเห็นน้อยมาก เราดูพอมองนี้ถึงแม้พระจะไม่ค่อยชัด รอยจานรอยอะไรต่างๆจะเห็นน้อยมากและ ด้านหลังเอกลักษณ์ของพระก็คือจะเห็นน้อยอย่างนี้ เรามาดูให้ดูหลายๆองค์พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแกอย่างนี้ เราพิจารณาดูกันมาศึกษามาเรียนรู้ไปด้วยกัน ซึ่งพระด้านหลังไม่มียันตากงจักร จะมีปัญหาผมก็เลยเอามาให้ดูส่วนมากผมจะเก็บพระ ด้านหลังไม่มียันตากงจักรอย่างนี้ก็เจอปัญหาซึ่ง ตามที่ผมดูนั่นแหละผมเล่นพุทธคุณ เล่นในเชิงอนุรักษ์ เก็บพระที่เรา อนุมานเป็นพระที่หลวงปู่แจกถึงแม้จะมีหลายวาระถึงหลายกรณีที่ เกิดขึ้นจริงๆแต่เราก็คือเรายกผลประโยชน์เป็นพระที่หลวงปู่แจก เวลาเราเก็บ เราจะเก็บเป็นทรัพย์สินเราเลือกอย่างนี้ เลือกดีดีที่สุดเพื่อที่จะส่งต่อให้ลูกหลานถึงแม้จะเก็บไว้ เป็นทรัพย์สินไว้ขายกินตอนแก่เราก็เอาของดีไว้ขายกินตอนแก่อย่างนี้ มันแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ละบุคคลที่เราจะ คิดขึ้นมาเพราะมองนี้ว่าเราชาวพุทธประเทศไทย พวกนี้ยังมีอยู่ เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มา พิมพ์หนุมานถอดพิมพ์มาจากพระของหนุมานของหลวงปู่ศรีวัดสะแกอย่างนี้ เราพิจารณาดูหลายๆอย่างหลายๆ ความหลายๆอย่างเข้ามาประกอบ